รถเดิมๆไม่เฟี้ยวเลี้ยวมาเปลี่ยนรถมิตซูป้ายแดงกับเซลมินค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าที่น่ารักในช่องมิตซูป้ายแดงโปรแรงแซงทางโค้งมาอีกหนึ่งคันแล้วค่ะ บอกเลยคันนี้นะคะ ลูกค้าขับคันสีแดง มาเปลี่ยนเป็นคันสีขาวของมิตซูเราในวันนี้ และยังไม่พอค่ะ เปลี่ยนกระจังหน้าให้หล่อขึ้น ใส่ชุดแต่งให้เต็มมากยิ่งขึ้น พร้อมกับจอ Android ขนาด สิบสาม นิ้ว มีเด็กๆด้วยติดจอเพดานกลางเข้าไปอีก สิบสี่ นิ้ว และมีเซ็นเซอร์ถอยดังเตือนสัญญาณเวลาเข้าเกียร์ถอย พร้อมกับไฟส่องเท้าสวยๆ ไปชมคันนี้กันค่ะ และสำหรับรถคันนี้ค่ะ บอกเลยว่า เอฟ ซี เดินทางมาไกลจากจังหวัดฉะเชิงเทราไกลบ้านอีกแล้ว แต่ใกล้ความฝันใกล้ความสำเร็จ และก็ใกล้ความสวยงามแบบนี้ต้องที่ช่องเราเท่านั้น แอดไลน์ตามเบอร์ด้านล่างหรือโทรหาเซลมินและเซลปอได้เลย คันนี้ค่ะเจ้าของรถใช้โปรออกรถนะคะ คือดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ผ่อน สี่ ปีค่ะ และมีแต่งเสริมเติมนิดหน่อยสำหรับออปชั่นที่ลูกค้าอยากได้เพิ่ม แต่บอกเลยว่าแต่งออกมาแล้วสวยแบบนี้ต้องขออนุญาตขอบคุณเจ้าของรถค่ะ พี่ไก่และพี่อำนาจนะคะ มาไกลมากๆเลย ลูกค้านะคะ มีรถเดิมที่เป็นรถสีแดงนะ เป็นรถแบรนด์อื่น เชิญรถเก่าค่ะ โดยให้เต็นท์เนี่ยวิ่งไปดูที่ฉะเชิงเทราได้ราคาตามที่ต้องการก็จบราคารถเก่า และวันนี้นำมาแลกกับรถคันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ บอกเลยว่าจบครบที่เดียวแน่นอน มาค่ะคันนี้ค่ะ Xpander Cross HEV รถครอบครัวประหยัดน้ำมันคันนี้ ราคาโปรโมชั่น เก้าแสนห้าหมื่นหกพัน บาท กับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เงื่อนไขคือผ่อน สี่ ปีนะจ๊ะ และคันนี้ค่ะพี่ไก่เลือกเปลี่ยนกระจังหน้าให้มี character เป็นของตัวเอง เรียกชื่อกระจังหน้าให้หน่อยค่ะ หลายบ้านบอก Optimus หลายบ้านบอกเป็นกระจังหน้าทรงแบบเท่ๆ ตั้งชื่อมาให้น้องมิ้นหน่อยค่ะ น้องมิ้นอยากมีชื่อกระจังหน้าแบบนี้ให้ทุกท่านได้รับชมกัน character ของเขานะคะ คือเขาจะมีการเล่นเว้าแบบนี้เลยด้านหน้านะทำให้ดูหล่อดูดุขึ้นเหมือนรถครอบครัวสไตล์ เอส ยู วี ของจริงเลย พร้อมกับคันนี้พี่ไก่เลือกนะคะ โลโก้ตรงนี้สามารถเลือกได้ว่าจะเป็นสีดำสีฟ้า สีแดง คันนี้ลูกค้าก็เลือกเป็นสีดำแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีรูระบายที่ใหญ่มากยิ่งขึ้นนะคะทำให้ลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยว่าตัวรถด้านในเนี่ยจะร้อนหรือเปล่านะเห็นไหมช่องระบายคือใหญ่มากๆ แล้วเราเนี่ยไม่ได้มีการดัดแปลงแต่อย่างใดนะ เพราะว่าตัวกระจังหน้าที่เราใส่เข้ามาเนี่ยเป็นกระจังหน้าแบบตรงรุ่นแน่นอน และด้านล่างคันนี้ค่ะ ชุดแต่งที่ลูกค้าใส่ match เข้าไปให้เข้ากับกระจังหน้านั่นคือ Vision นั่นเองนะคะ Vision เนี่ยมีไฮไลท์ทั้งสีแดงสีฟ้านะคะ แล้วก็สีดำลูกค้าสามารถเลือกได้เลยนะคะ ซึ่งทำให้ตัวรถคันนี้ดูสวยครบองค์ประกอบมากยิ่งขึ้นค่ะ ล้อแม็กนะคะคันนี้บอกเลยว่าเป็นลายที่สวยๆสำหรับรถ Xpander HEV เท่านั้นค่ะ เป็นสี two-tone สีเทาดำนะคะ ตัดด้วยสีโครเมียมสวยๆแบบนี้ ตัวยางเป็นยาง Bridgestone ค่ะ ขนาด สิบเจ็ด นิ้วให้ความนุ่มหนึบลุยได้ทุกสภาพถนนมารับกันกับคิ้วล้อนะคะ ที่มิตซูติดตั้งให้มาและกาบด้านข้าง ตัดด้วยไฮไลท์สวยๆนะคะ ที่มากับตัวรถเฉพาะสีน้ำเงินเท่านั้นนะ เป็นรถ HEV เท่านั้นที่จะได้มาและด้านล่างค่ะสำหรับชุดแต่งนะลูกค้าถ้าเราเลือกไฮไลท์แดงด้านล่างก็จะเป็นไฮไลท์แดงแบบนี้มีการเล่นโค้งเล่นเว้าทำให้รถดูเท่มากๆเลย และเบ้ามือคันนี้ค่ะ ก็จะเป็นแบบ Kevlar สวยๆค่ะ กันรอยเล็บรอยนิ้วมือของเราได้แน่นอน ตัวฟิล์มค่ะน้องมินก็คัดมาให้แล้วต้องเป็นฟิล์มเซรามิกเกรดที่ดีที่สุดที่เราเลือกมาเท่านั้นนะคะ บอกเลยว่ามีหลากหลายยี่ห้อแต่เราเลือกยี่ห้อนี้เพราะเราทดสอบมาแล้วว่ากันแสง ยู วี ได้ดีและขับชัดเคลียร์ทั้งกลางวันและกลางคืนค่ะ คิ้วกันศาสตร์นะคะ บอกเลยว่าจัดมาให้เนี่ยเป็นงานฉีดเท่านั้นนะคะ หนาแข็งแรงขับทางไกลขับเร็วแค่ไหนก็ไม่มีเสียงกระทบกระเทือนใด ๆ แน่นอนทรงสวยแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็สำหรับด้านบนนะคะ สามารถที่จะรองรับก็คือเขามีราวหลังคามาให้รองรับการแต่งแบบสปอร์ตนะ โดยการใส่ rack หลังคาได้นั่นเองค่ะ และท้ายคันนี้ค่ะบอกเลยว่าสวยมากๆเลยที่เรารีวิวเร็วแบบนี้นะเพราะเจ้าของรถนั่งอยู่ด้านหลังอีกแล้วนะคะ นี่คือท้ายของชุดแต่งวิชั่นนะคะ จะมีความเล่นโค้งเล่นเว้าและเป็นท่อเหลี่ยมคู่แบบนี้ พร้อมกับไฟทับทิมที่มีการติดสติกเกอร์ไว้ให้เขียนคำว่า Cross สวยๆยังไม่พอค่ะคันนี้เราติดเซ็นเซอร์ถอยไว้ให้นะคะ เพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้ขับขี่ค่ะ มีสัญญาณเตือนนะคะ เวลาที่ลูกค้าเนี่ยเข้าเกียร์ถอยจะมีเสียงเตือนติดติดติดเพิ่มความปลอดภัยให้กับคนขับนะคะ แล้วก็ตัวกล้องถอยค่ะ ไม่ได้มีการเจาะแต่อย่างใดนะ กล้องถอยเนี่ยเป็นกล้องที่มาจากโรงงานอยู่แล้ว ถ้าติดกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาเราแค่ถอดอันนี้ออกแล้วใส่เข้าไปใหม่ แต่ตัวนี้ลูกค้าไม่ได้ติดกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา แต่สามารถดูกล้องถอยได้โดยการที่ใช้จอ Android ขนาด สิบสาม นิ้วที่เราติดให้นั่นเอง ด้านในคันนี้ค่ะบอกเลยว่าท้ายนะคะคันนี้ลูกค้าไม่ได้ติดท้ายไฟฟ้านะ แต่บอกเลยว่าเปิดปิดง่ายมากๆเลยนะคะ แค่บีบและปล่อยแค่นั้นเอง ด้านล่างค่ะ มีการใส่พรม วี ไอ พี สวยๆ ซึ่งคันนี้นะคะ พี่ไก่เลือกเป็นสีน้ำตาลเข้มด้ายครีมนะคะ สี coffee แบบนี้ทำให้รถดูหรูหราทำความสะอาดได้ง่ายแน่นอน และที่เห็นตากล้องส่องไปเลยเดี๋ยวน้องมิ้นไปเปิดให้ นี่คันนี้พิเศษมากๆเลยค่ะ เหมือนที่น้องมิ้นได้รีวิวให้ทุกท่านได้ชมกันค่ะ คือเจ้าของรถเนี่ยมีการติดตั้งนะคะ จอ Android ขนาด สิบสาม นิ้วรวมถึงจอเพดานกลางขนาด สิบสี่ นิ้วด้วยนะคะ เห็นไหมคะ ด้านหน้าดูอะไร ด้านหลังจะเห็นแบบนั้นเลย คมชัดมากๆ คนนั่งแถว สอง แถว สาม entertain ไปตลอดการเดินทางแน่นอนค่ะ และสำหรับคันนี้นะคะ บอกเลยว่าแต่งสวยจบครบที่เดียว ขออนุญาตมารีวิวแบบเร็วๆ แต่ได้ภาพสวยๆนะคะ พร้อมกับบรรยากาศการรับรถที่สวยๆ แน่นอน เพราะเจ้าของรถรออยู่และมีคิวลูกค้ารับรถบ้านถัดไปอยู่ วันนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้ ขอให้มีความสุขในการใช้รถคันนี้ และขอให้คุณเจอเซลล์ที่น่ารักและเซลล์ที่โชคดีแบบนี้นะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณนะคะพี่ๆขอบคุณมากค่ะพี่อำนาจขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะพี่กายเด็กๆบ๊ายบาย ยนี่ลูกค้านะคะมาจากจังหวัดฉะเชิงเทราเลยนี่ขอบคุณมากๆเลยค่ะ แล้วก็เจ้าของรถที่นั่งหน้า <laughs> คนนี้เลยนั่งหน้า <laughs> โอเคค่ะ เชิญค่ะ ขอบคุณมากค่ะ กุญแจรถให้ลูกค้าด้วยค่ะ
เกือบเกือบลืม
<laughs> เกือบลืมกุญแจรถ ขอบคุณค่ะพี่ไก่ขึ้นเลยค่ะ ยินดีค่ะ
ขอให้รวยๆครับ
ขอบคุณเช่นกันค่ะ
ถูกหวยรวยเบอร์พี่งวดนี้เลยครับ
<laughs> ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ลอตเตอรี่ติดสักใบ
ใบเดียวไม่พอนะ ต้องห้าใบจะได้รวยๆ <laughs> ขอบคุณค่ะ